ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ประสบการณ์ที่เหนือกว่า สไตล์ชีวิตที่เหนือใคร วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ลพบุรีศรีนครพิงค์หรือเชียงใหม่ ในคราวที่กอบกู้เอกราชชาติไทยนั้น พระองค์ทรงได้นำกำลังเนี่ยมาร่วมกับพระเจ้าตากสิน และก็ขับไล่พม่าออกไปจนสำเร็จนะคะ เราถ่ายมาก็หลายที่นะคะ สังเกตไหมคะว่าหมวกของพระยาชมพูและหมวกพระเจ้ากาวิละนะคะ จะเหมือนกับทรงเดียวกับรูปทรงพระมาลาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เนื่องจากสมเด็จพระเจ้าตากสินได้พระราชทานหมวกลักษณะนี้ให้กับเจ้านายฝ่ายเหนือทั้งสองพระองค์ได้ใช้ค่ะ
การศึกคราวนั้น พม่าบังคับให้พระเจ้ากาวิละยกทัพ 1,000 มาตีสมเด็จพระเจ้าตากสิน แต่พระเจ้ากาวิละเล็งเห็นว่า ชาวนพบุรีศรีนครพิงค์ถูกปกครองอย่างกดขี่ข่มเหง และนี่นับเป็นโอกาสที่ดีที่ชาวนพบุรีศรีนครพิงค์จะได้รับปลดแอกจากพม่า ด้วยเหตุนี้พระเจ้ากาวิละจึงได้ตัดสินใจยกทัพ 1,000 มาสวามิภักดิ์กับสมเด็จพระเจ้าตากสินแทนที่จะมารบ ทันทีที่พระเจ้ากาวิละนำทัพมาสวามิภักดิ์สถานการณ์ความได้เปรียบของพม่าก็เปลี่ยนทันที การขึ้นมาของกองทัพพระเจ้าตากสินครั้งแรกในปี 2317 และการได้รับความร่วมมือจากทัพของพระเจ้ากาวิละสามารถตีทัพพม่าแตก แต่ยังไม่สามารถตีเมืองเชียงใหม่ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในคราวเดียว เพราะประตูเมืองเชียงใหม่แน่นหนายิ่งนัก
สังเกตดูจั่วบริเวณนี้นะคะที่อยู่ด้านหลังพระเจ้ากาวิละนะคะ จะเป็นจั่วลักษณะเส้นเดียว ไม่ใช่เป็นกาแลสองเส้น กาแลนั่นคือยอมอยู่ใต้อำนาจของพม่านะคะ แต่เมื่อมีชัยชนะต่อพม่าแล้ว จึงสร้างอาคารที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบจั่วที่เป็นรูปเสาขึ้นมาเส้นเดียวค่ะ และเราจะเห็นว่าการมาเชียงใหม่ครั้งนี้เพื่อตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เราตามมาเพื่อเชิดชูบรรพชน
พอลุถึงปี 2319 ทัพของพระเจ้าตากสินผนึกกำลังกับทัพของพระเจ้ากาวิละตีเชียงใหม่เป็นครั้งที่สอง คราวนี้พม่าแตกพ่ายจนเมืองเชียงใหม่ได้ปลดแอกจากพม่าอย่างเต็มตัว หากวันนั้นพระเจ้าตากสินและพระเจ้ากาวิละไม่ช่วยกันตีเมืองเชียงใหม่ขับไล่พม่า วันนี้ชาวเชียงใหม่อาจไม่มีแผ่นดินอยู่ เหมือนชาวมอญที่ถูกพม่าขับออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตนก็เป็นได้
ตำแหน่งของพระเจ้ากาวิละนะคะ ก็คือตำแหน่งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงมอบให้กับพระยากาวิละให้เป็นเจ้ากาวิละ ซึ่งเป็นเจ้านายฝ่ายเหนือเมื่อคราวที่ชนะศึกจากพม่า เราถึงได้มีประเทศไทย มีอาณาจักรสยาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เจ้าแสนหลวง พระยาชมพู และพระเจ้ากาวิละ ซึ่งมีแต่ความภักดีและทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดิน คุณอุปการมากมายทีเดียวนะคะ เราถึงรอดพ้นจากเงื้อมือพม่าได้สำเร็จค่ะ ร่วมสนับสนุนโดยโรงแรมอโมราเชียงใหม่